สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะจ้ะเนาะ วันนี้มาแบบรีบๆจะไปช้อปปิ้งมาเนาะ เป็นช้อปปิ้งประจำสัปดาห์ มีคนถามว่า ทรายไปช้อปปิ้งอาทิตย์ละเท่าไหร่ ไอซื้อมารอบนี้นะอยู่ได้นานไหมประมาณนี้ ทรายช้อปปิ้งหลักๆเนาะค่ะ สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ คืออาหารการกินที่หลักๆนะจ๊ะ แต่ว่าทรายจะไปชอบอีกที ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์เนาะค่ะ เป็นอาหารพวก เป็นผักเพิ่ม เป็นผลไม้เพิ่ม แล้วก็เป็นเนื้อ ก็คือสรุปแล้วก็ประมาณ2ครั้งเนาะค่ะ ที่ไปช้อปปิ้งแบบว่าจ่ายหนักนะคะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ นอกนั้นก็ไปซื้อขนมซื้อนั่นซื้อนี่บ่อยๆแล้วค่ะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้เนาะ ทรายจะมารีวิวไอเราได้อะไรมาบ้างวันนี้ เผื่อใครสนใจวิดีโอช้อปปิ้งเพราะว่ามันก็เอาหลากหลายเนาะจ๊ะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะจ๊ะเนาะคนไหนชอบวิดีโอไหนก็ดูวิดีโอนั้นนะจ๊ะเนาะ <laughs> การใช้ชีวิตในต่างแดนให้ดูเนาะ หน้าสดมากค่ะ <laughs> อย่ากลัวกันนะคะ <laughs> เพราะว่ายากยากช่วงนี้ค่ะ ยากเหมือนพวกเจ้าเห็นละเมื่อยากเหมือนตาเห็นนม ฟ้าสีฟ้าเหมือนที่ทรายเคยพูดเดี๋ยวจะเขียนราคาให้ดูเผื่อใครอยากรู้เนาะจ๊ะเนาะ ฝาสีฟ้าคือแบบเข้มข้นนะคะ full fat น้องเมลีดื่มสีนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็น้ำส้มจ้ะน้ำส้มเนาะค่ะปกติทรายซื้อ3แกลลอนไอ้นมนี่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แกลลอนละ 2.2 ลิตรนะคะ 2.27 ลิตรเนาะค่ะ นี่แหละแล้วก็จะเอาเปิดมาแบบสดๆเลยทีนี้ขนมปังจ้ะ ขนมปังอันนี้เขาไอเรียกว่าไอ finger roll เห็นไหมคะ finger roll finger roll เอามาใส่อันนั้นมาใส่ฮอทดอกแบบยาวๆนะคะเขาจะกินฮอทดอก เป็นแซนด์วิชฮอทดอกกัน แล้วก็นี่แซนด์วิชแบบสำเร็จนะจ๊ะเนาะอันละเท่าไรจำบ่ได้นี่แหละแบบสำเร็จเอามาให้คุณนายไหมเพิ่นชอบบางอย่างแล้วก็แซนด์วิชเราทำแบบมันไม่อร่อยเหมือนที่เขาทำได้จ้ะเหมือนกับบ้านเราละอาหารบางอย่างเราซื้อมันจะแซ่บจ้ะเนาะจ้ะเนาะอันนี้พ่อไม้เพิ่นขอไอ้ให้บอกเนาะค่ะหมายถึงบอกให้ซื้อมาให้เพิ่น แซนด์วิชแล้วก็ ขนม crisp มีอยู่สามถุงจ้ะมันอยู่ในผู้เนาะ crisp crisp เหมือนที่ใครบอกให้ย่าพูดนี่แหละ crisp ก็คือเหมือนขนมเลขนมอะไรมันฝรั่งทอดเนาะจ้ะ Chocolate roll mini roll แล้วก็ milk slice น้องเมลีกลับมาแล้ว milk slice คือนมแผ่นเป็นรสช็อกโกแลต นางหยุดกินไปสักพักหนึ่งเพราะเขาเบื่อเนาะอันนี้เขาอยากกินกลับมาแล้ว <laughs> ทีนี้ก็จะเป็น บิสกิตจ้ะบิสกิตพยายามไม่ซื้อมาเยอะเพราะว่าพ่อไม่อยากเขากินบ่อยเนาะค่ะกินเฉพาะวันละนิดละนิดละหน่อยนะจ๊ะบิสกิตก็คือคุกกี้นะคะทางอเมริกาหรือบ้านเราเรียกคุกกี้ อันนี้เป็นมูส มูสก็เหมือนกับโยเกิร์ตนั่นแหละ แต่ว่ามันผสมครีม แล้วก็มีครีมมีนม แล้วก็มีอะไรเพิ่มรสชาติของเขามีหลายอย่างเนาะ แต่ว่าหลักๆก็คือนมแล้วก็ครีมเนาะค่ะ เป็นมูส Fish finger ปลาชุบแป้งทอดเป็นแบบนิ้วมือให้เด็กๆ อันนี้นมขวดเล็กจ้ะ นมขวดเล็ก แล้วก็แฮม เป็นบางครั้งที่เขากินแซนด์วิชแฮมเนาะจ้ะแฮมแซนด์วิช แล้วก็ tomato ก็คือไอ้นี่ละพ่อไม้กินแต่ว่าทรายไม่กินนะจ๊ะเนาะเอามาใส่แซนด์วิชเขา tomato ก็คือมะเขือเทศ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไอ เหมือน butter นั่นไหมจ๊ะ Weetabix อาหารเช้านะคะ Weetabix ก็คือซีเรียลเนาะอาหารเช้า เดี๋ยวเอามาให้เบิ้งทีละกระสอบจ้ะ <laughs> ถุงโดราเรมอน โดราเอมอน เอามาให้ดูทีละกระสอบ ไข่ค่ะ ไข่ขาดไม่ได้บ้านทรายต้องมีไข่ สัปดาห์ละโหลเลยล่ะค่ะ น้องเมลีเขาชอบกินต้มไข่ทรายก็กินไข่ต้มอร่อย อันนี้ครีมเนาะค่ะนีเวีย มันลดราคาเนาะค่ะครีมทาผิวถ้ามันลดราคาเราต้องรีบซื้อเลยค่ะ เพราะว่ามันครึ่งราคาเลยด้วยจ้ะอันนี้เนาะราคาเต็มมันกี่ปอนด์6มั้งอันนี้ครึ่งก็คือ3ปอนด์เนาะบำรุงผิวเวลาอาบน้ำเสร็จนะทาธรรมดาเนาะจ้ะอันนี้ผักช้อยจ้ะผักช้อยบ้านเรา อันนี้ sweet ไอ heart cabbage sweetheart cabbage นะคะมันจะหวานแบบนี้จะหวานเนาะค่ะ เป็นกะหล่ำแบบนี้หวาน อันนี้อาหารสำเร็จหรอกจ้ะซื้อมาให้พ่อไม้กิน วันนี้เพราะว่าเรามาค่ำๆแล้วก็กินเลย อันนี้เป็นพิซซ่าแบบสำเร็จแช่แข็งจ้ะ หน้านี้พ่อไม้ชอบเนาะแบบแช่แข็งใส่ในไมโครเวฟประมาณ 18-20 นาทีก็กินได้เลย อันนี้ถั่วใส่เอามาตำมาผัดก็ว่าไปจ้ะ อันนี้เป็นอีกอันนึงขนมที่เป็นเขาเรียกฮูลาฮูปเห็นไหมจ๊ะฮูลาฮูปเป็นกลมๆแล้วก็ใส่นิ้วได้เห็นไหม <laughs> เนาะ2 2ต่อ 2.50 ก็ต้องซื้อมาสองจ้ะเนาะซื้อห่อเดียวจะแพงกว่าซื้อสองห่อ อันนี้นะ <coughs> ใครจะพูดให้ฟัง อันนี้มีอยู่ตามห้างตอนแรกทรายไม่เคยซื้อเลย ไม่เคยซื้อเลยเนาะกลัวมันไม่อร่อยทีนี้ซื้อมาลองถ้ามันเขียนแบบนี้เนี่ยมันก็คือไอ้เป็นข้าวปุ้นนะเนาะเป็นข้าวขนมจีนนะสายว่าเนาะมันไม่ใช่จ้ะพอมาลวกเสร็จแล้วมันเป็นเส้นหมี่ขาวจ้ะเหนียวนุ่มดีเด้อค่ะ ซื้อเลยมันถูก ถูก ถือว่าถูกนะคะ มีในห้างมอริสันนี่เนาะค่ะทรายซื้อมาไว้สามซื้อมาเกือบทุกอาทิตย์เต็มเต็มตัเต็มอันนั้น เต็มไอ้ที่เก็บของ อันนี้จะเป็นพวกไอ้ cereal bar พวกเองหรอกค่ะ ประมาณนี้แล้วค่ะ cereal bar กินกินเล่น อันนี้ก็เป็นกะทิกระป๋องจะ3กระป๋อง ไม่รู้ว่ามันจะดีไหมเนาะเพราะว่าอันเก่าที่เป็นแบบเป็นซองที่ว่ามาจากไทยเราเนี่ยมันหมดเนาะทรายก็เลยซื้อแบบของเขามา3กระป๋องมาไว้เผื่อทำของหวานนะจ๊ะ อันนี้เป็นมาม่ากระป๋องทรายซื้อมา2จ้ะเนาะมาม่าครับ ที่มีในห้างนี้เป็นของมาม่าของเราทรายก็ซื้อมาไว้จ้ะซื้อมาไว้เผื่อไว้เวลาเห็นก็ซื้อมา อันนี้โยเกิร์ตน้องเมลีหรอกจ้ะโยเกิร์ต2แพ็คซื้อมา2จะถูกกว่า เวเมลีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นขาดไม่ได้บ้านนี้ก็คือ tomato sauce ก็คือซอสมะเขือเทศจ้ะ radish <laughs> ขาดบ่ได้ใช่ต้องเป็นผัก อันนี้ก็คือเป็นของพ่อไม้หรอกเป็นอันนั่น สับปะรดกระป๋องจ้ะ สับปะรดกระป๋อง อันนี้ขนมน้องเมลีดูจ้ะเพื่อนชอบอันนี้ แต่ซื้อมาไม่เยอะให้เพื่อนเอามาไว้กินหลายๆวัน ถุงโดเรมอนนี่ด้วยจ้ะ ว้าถุงนี้หนักหนักพี่น้องเอาบ่หิวขึ้นไปหรอก มันหนักมากถุงนี้สตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่2ต่อ3ก็ต้องซื้อมา2เนาะ2อันนี่3ปอนด์นี่สินะจ๊ะ แล้วก็เนื้อดีอยู่ค่ะเขาใส่แบบถุงให้เนาะอันนี้เป็นเนื้อหมูอันนี้เป็นเนื้อวัวนี่แหละจ้ะ ก็จะซอยหมักจ้ะซอยหมักใส่ตู้เย็นไว้ สำหรับผักก็จะเป็นตัวนี้จ้ะเนาะอันนี้ก็สิเป็น romaine lettuce มันจะหวานกรอบรุ่นนี้เนาะแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะนาวมะนาวมะนาว แครอทจ้า อาทิตย์นี้ไปมีแต่หัวเล็กๆก็เลยเอาแบบเอาได้อะไรมาก็เอามาโลด ขนมปังก็จะเป็น2แบบจ้ะ ใครชอบแบบนี้ แต่ก่อนไม่เคยกินแบบนี้ทีนี้ช่วงล็อกดาวน์แล้วมันไม่มีทีนี้มีแต่ยี่ห้อนี้เนาะตอนนั้นกินแล้วติดใจยี่ห้อนี้อร่อยค่ะเป็นบราวน์หมายถึงว่าสีน้ำตาลเนาะ อาหารเช้าคุณนายเมลีตอนนี้กำลังฮิตโคโค่ป๊อปเขาจะกินเป็นช่วงๆไปเนาะจ้ะเหมือนเราเนี่ยแหละเบื่อเบื่ออะไรก็เปลี่ยนนะคะเนาะตอนนี้กับโคโค่ป๊อปน้องเมลียังไม่เบื่อ ผลไม้อีกอันนี้ขาดไม่ได้ก็คือ อย่างก็กล้วย อันนี้แพรเดี๋ยวจะพาเก็บต้นของเรามันมีอยู่ประมาณ10 กว่าต้นอันนี้แพร อร่อยค่ะเหมือนฝรั่งบ้านเราใส่บ้านเนาะ ข้าวโพด ไม่ใช่ไหมย่างไปย่างมาเป็นอย่าง อันนี้อันเดี๋ยวน้ำกันจ้ะมา นี่ฮอทดอกจ้ะฮอทดอก แล้วก็อันนี้ทา กับขนมปังปิ้งพ่อไม้ก็ยังฮิตอยู่ตอนนี้หมายถึงว่ายังชอบอยู่เขากินอะไรเหรอ เขาถ้าเขาชอบเขาจะกินนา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 นเนี่ยจ้ะเด้อหมายถึงเป็นเดือน2 เดือน3 เดือนพอเดี๋ยวถึงเปลี่ยนเนาะอันนี้ก็เป็น sausage roll กับ อันนี้เหมือนไก่สเต๊ะบ้านเราเนาะซื้อมากินจ้ะ พี่น้อง ไม่ใช่กินน้อยเนี่ยจ้ะบางคนเพิ่นว่าใส่กินน้อยใช่ไหมถึงว่าบางมันก็เป็นแบบนั้นเนาะอาหารย่าที่ย่ากินบางคนเพิ่นก็ว่า ทำไมทำน้อยจังเลยต้องกินเยอะๆน่าจะได้อ้วนอะไรก็ว่าไปเนาะแต่ว่า นั่นคือ <laughs> อาหารแบบเพื่อนเพื่อนก็กินแบบนั้นเนาะที่ทรายกินวันอาทิตย์อย่างนี้หรืออาหารบางวันทรายทำอะไรกิน ให้ดูเนี่ยนะจ้ะเนาะก็คือแบบนั้นแหละก็คือมันเยอะอยู่ดิค่ะแต่มันก็คือกิน เหมือนเพื่อนนั่นแหละเหมือนทุกคนนั่นแหละไม่ได้กินอะไรเยอะเกินเห็นไหมคะเนาะ <laughs> กินพอดีทับเข้ากับท้องที่รับได้นั่นแหละจ้ะอันนี้ chicken nugget จ้ะของคุณนายเมลี ของคุณนายเมลีอันนี้เป็นแบบเล็กค่ะ mashed potato แล้วเขามาทำเป็นรูปแบบ mashed potato ก็คือมันฝรั่งไอ้ อย่างก็จ้ะมันฝรั่งบดแล้วมาทำเป็นรูปเหมือนกับไอ้ขนมพิมพ์บ้านเราไหมคะอันนี้เป็นแบบเล็กเนาะอันที่ทรายซื้อเป็นกล่องอาทิตย์ก่อนเป็นแบบใหญ่อันนี้ก็คือเอามาให้เมลีกินต้องเปลี่ยนสไตล์บ้างเขาจะได้ตื่นเต้นนะจ๊ะเนาะ นมอีกขวดดอกนี้ นมอีกขวดด้วย ทีนี้ก็เป็นโยเกิร์ตจ้ะโยเกิร์ตนี่ อาทิตย์ละ6เนาะค่ะ6ตอนนั้นซื้อ5ไม่พอตอนนี้ต้องซื้อมา6โยเกิร์ตผู้ใหม่ขวดบักใหญ่เลยค่ะจัก ml จักกรัม450กรัมเกือบครึ่งกิโล450กรัม นี่แหละจ้ะ6อันนั้น6กล่องนี่แหละ ก็ได้มาประมาณนี้แหละ100 กว่าเนาะค่ะ100 กว่านี่แหละเดี๋ยวทรายจะเขียนให้ดูแล้วก็ประมาณ 5,000 เนาะถ้าตีแบบไม่ต้องตีเป๊ะๆเพราะว่าเงินมันขึ้นมันลงนะจ๊ะเนาะนี่แหละของที่เรากินประมาณนี้เนาะ1 สัปดาห์แต่ว่าต้องมีเพิ่มอีกคือเนื้อค่ะเนื้อกับผักเพิ่มอีกไปซื้อไปช้อปปิ้งเป็นระหว่างสัปดาห์อีกนะจ๊ะโอเคพี่น้องคะ กดไลค์กดแชร์ นี่แหละเนาะค่ะชีวิตกันใช้ชีวิตในต่างแดนของทรายก็มีหลากหลายละค่ะเนาะบางคนก็ชอบวิดีโอนี้นานๆทีทรายก็จะรีวิวให้ดูโอเค <laughs> Keep smiling.